United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง สนุกลุ้นมันส์ตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง The Telegraph ได้รายงานว่าข้อเสนอซื้อหุ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 25% ของเซอร์จิม เรดคลิฟเจอความล่าช้าเกี่ยวกับรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายทำให้ไม่สามารถปิดดีลตามที่กำหนดเดิมภายในสัปดาห์นี้ได้ โดยกลุ่มทุนของเรดคลิฟใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับตระกูลเกรเซอร์ในการจ่ายเงิน 1.35 พันล้านปอนด์เพื่อซื้อหุ้นส่วนน้อยพร้อมกุมอำนาจดูแลด้านฟุตบอลของสโมสร ก่อนหน้านี้หลายคนที่อยู่ในการเจรจาเคยตั้งความหวังว่าบอร์ดบริหาร 12 คนของปีศาจแดงจะโหวตอนุมัติขายหุ้นให้เรดคลิฟในการประชุมวันพฤหัสนี้หรือไม่ โดยแหล่งข่าวใกล้ชิดกับดีลนี้เปิดเผยว่าข้อเสนอสุดท้ายของเรดคลิฟจะยังไม่ได้อยู่เข้าการประชุมดังกล่าว เนื่องจากเหลือรายละเอียดบางอย่างที่ต้องหาข้อสรุปโดยด่วน ขณะเดียวกันแหล่งข่าวยืนยันว่าเรดคลิฟยังต้องการปิดดีลให้ได้ภายใน 2 สัปดาห์ข้างหน้า เพื่อให้เขาจะสามารถมีอำนาจในการซื้อขายนักเตะทันตลาดเดือนมกราคม นอกจากนี้เรดคลิฟยังต้องการเงื่อนไขที่จะเปิดทางให้เขาเทคโอเวอร์สโมสรแบบเต็มตัวในระยะยาว ขณะเดียวกันชีจาซิมบินฮาวานอัลธานี คู่แข่งจากกาตาร์ถอนตัวออกไปโดยสมบูรณ์แล้ว โรเบโต ดีมาโย แนวรับวัย 41 ปีของซานมาริโนที่ทำฟาวล์แทงเข่าใส่หลังรามุสฮอยลุน โดยออกมาตอบโต้หลังโดนวิจารณ์เกี่ยวกับการเข้าปะทะหนักใส่ฮอยลุนในเกมที่เจอกับเดนมาร์ก โดยดีมาโยได้กล่าวว่า วันนี้ผมได้อ่านข้อความจากแข้งราคา 80 ล้านปอนด์ที่ออกมาบ่นถึงการเข้าหนักโดยกองหลังซานมาริโน โธ่ไอ้น้องเอ้ย ทุกวันนี้การเข้าปะทะกันในกีฬาฟุตบอลอาจจะหายไปแล้ว นายจะล้อเลียนจะเล่นงานทีมเล็กๆอย่างเรายังไงก็ได้ นายอาจจะทำท่าทีน่าเกลียด ทำแกล้งเจ็บ ตบตากรรมการเพื่อเรียกจุดโทษจาก VAR ฉันล่ะอยากเห็นจริงๆว่าถ้านายลงเล่นในช่วงเวลาสัก 15 ปีก่อน นายจะเป็นยังไง ในยุคที่ลูกผู้ชายจริงๆเขาเล่นบอลกัน แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ได้รายงานว่าไทเลมาลาเซียที่พบกับอาการบาดเจ็บหัวเข่าทำให้ต้องผ่าตัดหัวเข่าและตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ ซึ่งเขาพบอาการบาดเจ็บในซีซั่นที่แล้ว แต่ก็ยังลงสนามต่อไป โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามช่วยเขาในการคอยฉีดยาให้ แต่ก็จำเป็นต้องผ่าตัดในที่สุด และในตอนนี้มาลาเซียได้กลับเข้าสู่เมืองแมนเชสเตอร์แล้ว และคาดหมายว่าจะกลับมาลงสนามให้กับปีศาจแดงได้ก่อนถึงปีใหม่ วาริด แรกรากุยกุนซือทีมชาติโมร็อกโกเปิดเผยว่าโซฟิยัน อัมราบัชถอนตัวจากทีมเพราะมีอาการบาดเจ็บจึงไม่มีชื่อในเกมการแข่งขันคัดเลือกแอฟริกันเนชั่นคัพเปิดบ้านชนะไลบีเรีย 1-0 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา และกรากุยได้กล่าวว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมเขามีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงสนามได้อาการบาดเจ็บของอัมราบัชเกิดขึ้นได้เสมอดังนั้นเราต้องหาวิธีการแก้ไขปัญหาและเตรียมทางเลือกอื่นเอาไว้ซึ่งเรามีผู้เล่นหลายคนสำหรับทำแบบนั้นอัมราบัชจะกลับไปตรวจอาการเพิ่มเติมกับสโมสรต้นสังกัดต้องรอลุ้นดูว่าจะได้ลงเล่นหรือไม่ ทีมทอล์กได้เปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งค่าตัวเมสันกรีนวูดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยจะเป็นเม็ดเงินที่พวกเขาเชื่อใจว่าสโมสรต่างๆสามารถจ่ายได้แบบสบายกระเป๋าหากสนใจเซ็นสัญญากับกรีนวูดซึ่งราคาจะอยู่ที่ราวๆ 20-25 ล้านยูโร และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆเพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดงและหากเพื่อนถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ